เราไฟหลวงพ่อไปเลยนะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะพาคุณผู้ชมมาส่องเลขขันน้ำมนต์ไอ้จุกนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ก็สำหรับไอ้จุกนี้ก็อยู่ที่วัดด่านเกตจังหวัดสกลนครนะคะ เดี๋ยวเราก็มาส่องเลขขันน้ำมนต์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใส่ละให้เบิ่งอยู่ใส่
ขึ้นไปโหลด
ขันบ่
ใจละคัน
สำหรับตัวเลขในขันน้ำมนต์นะคะที่แอดมองเห็นก็มีเลข สามห้าเจ็ดแล้วก็แปดศูนย์นะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบในตัวเลขก็สามารถตามได้นะคะ
บ่ได้ถือมาบ่โอ้
เคย
ยูโรยูโรอะไรไม่ได้เอามา
เคยเอาให้เพื่อนอยู่เพื่อน
สงสัยเพิ่นแจกผลมาแล้วมั้ง
อืม อันนี้ก็
ทุบมาจะในเห็นบ่นี่
อันนี้ก็ขุดมาเลยนะ
จะรอแบ่งซ่ารอเอาให้ไอ้จุกก่อนนะ
สำหรับตัวเลขที่แอดจับคู่ให้ก็มีตามนี้นะคะ
เอาให้ใบลอยห้องให้แบ่งซ่าสักก่อน
มีเลขจึงมาให้ไปร้อย
อืมได้สาวล้าน
ตามน้ำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เออ
ที่เราที่ทราบครับ
ท็อปมาเบิ่งเลขนี่ละ เลขอยู่ในตีในจุกนี่ อันเด้หั่นน่ะ
ไล่ออกมาเห็น
เห็นบ่ เห็นบ่
เออ
พี่ฟังพี่ สามห้าเก้าถือเห็นบ่
อ่า
ผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะมองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะเพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันค่ะห้าเก้า
โอ้ตัว ชัดเลยนะ สามห้า อืม
สามห้าเก้าเนาะ
นี่นะ
แม่นสี
เนี่ย
ห้า
เออ
อืม
นี่เลขสามอยู่ฝั่งนี้
อันนี้
เก้า
อืมอันนี้สาม
มืออยู่สิ
สามห้าเก้า
ใช่
ครับผม
สามห้าเก้า
เห็นบ่
มันก็เรียกหลวงพ่อนี่ว่ะ
หืม
ชัด
บ่แม่น
ชัดเลยนะเนี่ยเนี่ย
ก็แม่นละเนาะ
อันนี้ยังชัดเลยนะเนี่ย
ห้าเจ็ด
เลขเพื่อนห้าเจ็ด
เนี่ย เนี่ย
ห้าเจ็ดห้าแปด
สามตัวเรียงกันเลยนะ
สามห้าเก้า
เออ
สาธุสาธุ
สัง ก็ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ